สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ ConverrPage Web Page ของเรา ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าออฟไลน์ได้นะครับ หรือว่าเป็นการเก็บ lead เพื่อให้เราเนี่ยติดต่อลูกค้ากลับไปเพื่อปิดการขาย นั่นก็คือเป็นฟีเจอร์สินค้าออฟไลน์นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอาจจะเป็นคอร์สที่ไปเรียนกันตัวต่อตัวนะครับ เป็นคอร์สเรียนหรือว่าการเปิดสอนติวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นสินค้าอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการรับบริการทำอะไรสักอย่างนะครับ อย่างอันเนี้ยตัวอย่างเป็นการแปลภาษานะครับ ก็สามารถใช้งานตัวสินค้าออฟไลน์ได้เหมือนกันนะครับ สาเหตุที่มีฟีเจอร์นี้มานะครับ เพราะว่าสินค้าหลาย ๆ อันเนี่ยไม่สามารถทำการซื้อขายออนไลน์ได้ ลูกค้าเนี่ยจะไม่โอนเงินมาก่อนนะครับ หรือว่าสินค้าของเราเนี่ยจะไม่สามารถส่งไปทางไปรษณีย์หรือว่าส่งไปทางอีเมลได้นะครับ ก็คือเป็นสินค้าที่จะต้องมาให้บริการกัน หรือว่าซื้อขายกันนอกรอบนะครับ หรือว่าออฟไลน์นั่นเอง อันนี้นะครับจะดีสำหรับใครที่ขายสินค้าประเภทนี้ตามที่ยกตัวอย่างไปนะครับอาจจะเป็นคอร์สที่สอนกันตัวต่อตัวนะครับ หรือว่าเป็นสินค้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นบริการต่างๆนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ได้ ลูกค้าของเราเนี่ยถ้าเราเอาเซลเพจนี้นะครับ แปะลิงก์ไปแล้วเขากดเข้ามานะครับ หรือว่าทำโฆษณาไปเนี่ย ถ้าเขามาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวรายการสินค้า เหมือนเป็นประเภทหน้าขายสินค้าของ ConverrPage ทั่วไปนะครับ ที่จะมีเป็นในส่วนของรายการสินค้า แล้วก็เป็นในส่วนของแบบฟอร์มการสั่งซื้อ แต่ว่าในสินค้าออฟไลน์เนี่ยจะอยู่ในประเภทหน้าแบบติดต่อแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ จะเป็น2อันนี้นะครับ ถ้าเวลาสร้างเนี่ยก็ให้เราเนี่ย มาเลือกเป็นอย่างนี้นะครับ ประเภทหน้าเป็นแบบลงทะเบียนแล้วก็ติดต่อ ซึ่งสินค้าออฟไลน์จะสามารถเพิ่มได้นะครับ ในการเพิ่มสินค้าทั่วไปในนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นตัวเลือกสินค้าออฟไลน์ตรงประเภทสินค้าเลือกเป็นสินค้าออฟไลน์ เราก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าขึ้นมาสินค้าออฟไลน์ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าใครเนี่ยมาที่หน้าของเว็บเซลเพจนะครับ จะยังไม่มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มสินค้าแล้ว เพราะว่าเราจำเป็นต้องเพิ่มไปเองนะครับ ก็มากดที่เพิ่มเนื้อหา แล้วมาตรงที่ตรงในส่วนของเนื้อหาสินค้านะครับ กดยืนยันแบบนี้ครับ โอเค มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาตกแต่งได้นะครับ หรือว่าเพิ่มเติมไปก็ได้ถ้าเกิดใครเนี่ยมีในส่วนของสินค้าหลายส่วนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นหมวดหมู่นะครับ อาจจะเป็นหมวดหมู่ บ้าน แล้วก็อันนี้เป็นคอนโดก็ได้นะครับ จะได้แยกเป็นแยก section กันแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ตามนี้ แล้วถ้าเกิดลูกค้าเข้ามานะครับ เวลาที่เขามาที่เว็บเซลเพจเราอย่างเงี้ย แล้วเขาสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ถ้าเขากดเข้าไปที่สินค้านะครับ ก็จะมีเป็นรายละเอียดสินค้ารวมถึงเป็นแบบฟอร์มติดต่อนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรับทราบได้ว่าโอเค ลูกค้า มาดูสินค้านี้ก่อนนะครับ ถึงจะติดต่อเรามา แล้วในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ลูกค้ากรอกตามนี้เพื่อให้เราเนี่ยติดต่อลูกค้ากลับไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับอีเมลยืนยันเหมือนกันยกตัวอย่างถ้าผมเป็นลูกค้าที่เข้ามานะครับแล้วสนใจสินค้านี้นะครับคอนโดกลางเมืองติด BTS เนี่ยก็จะใส่ชื่อเบอร์โทรไปนะครับ ใน field ตรงนี้นะครับที่จะบังคับกรอกก็เป็นการตั้งค่าที่แบบฟอร์มหลักเหมือนกับการขายสินค้าอื่นนะครับโอเคลูกค้าก็กดติดต่อมาแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้รับข้อมูลแบบนี้ที่ลูกค้าส่งมานะครับ หรือว่าถ้าเขาไม่คลิกเข้าไปข้างในสินค้านะครับ เขาก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ทราบว่าเขาเนี่ยสนใจสินค้าอะไรนะครับ คือเป็นเหมือน option ที่ให้เขาเนี่ยสามารถส่งมาติดต่อเราได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปในแต่ละรายละเอียดสินค้านะครับ และในส่วนของการแก้ไขนะครับ field ตรงนี้ที่เราจะบังคับกรอกเนี่ยก็มาตั้งค่าได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราติ๊กอันไหน field นั้นนะครับก็จะเป็นการบังคับ คือลูกค้าไม่กรอกเนี่ยไม่ได้ต้องกรอกถึงจะส่งแบบฟอร์มนี้ได้ ต่อมาถ้าเราอยากจะดูข้อมูลที่ลูกค้าส่งมานะครับ เราก็เข้ามาที่หลังบ้านของ sale page นั้น เราไปที่ข้อมูลลูกค้า แล้วไปตรงที่ข้อมูลผู้ติดต่อสินค้าออฟไลน์ จะเห็นเป็นรายละเอียดของลูกค้าที่เขาส่งมานะครับ เราก็จะรู้ว่าวันไหนนะครับ แล้วก็ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงให้เราติดต่อกลับได้นะครับ รอส่งอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นสถานะที่เราเนี่ยยังไม่ได้แบบติดต่อลูกค้ากลับไปก็ได้นะครับ ก็คือถ้ามีการใช้งานกันหลาย ๆ คนนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าสีเหลืองรอส่งก็คือยังไม่มีใครติดต่อไปหรือว่ายังไม่ได้ส่งอีเมลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะส่งอีเมลเนี่ยเราสามารถมาปรับสถานะนี้ได้นะครับ เรามากดเป็นส่งแล้วนะครับแล้วใส่เป็น รายละเอียดนะครับ การติดต่อไปก็ได้ตามนี้นะครับ ก็จะส่งไปที่อีเมลลูกค้านะครับ หรือว่าไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะครับ ผมกดแบบนี้ กดยืนยัน แล้วก็ระบบจะถามว่าเราจะส่งอีเมลไหม ไม่ส่งก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะไม่มีอีเมลส่งไปหาลูกค้า แต่ว่าสถานะเนี่ยก็จะปรับเป็นสีเขียวนะครับ หรือว่าส่งแล้วก็คือเหมือนกับว่าให้เรารู้ว่าเราเนี่ยติดต่อลูกค้าคนนี้กลับไปแล้ว แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยติดต่อเราเข้ามานะครับ ผ่านแบบฟอร์มเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เราก็จะได้รับอีเมลเหมือนกัน แล้วก็ได้รับเป็น Line Notify เหมือนกันนะครับ ถ้าใครเอาโทเค็นของ Line Notify มาใส่เนี่ย ก็จะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ว่าเป็นสินค้าอะไร แล้วก็ข้อมูลของลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถติดต่อลูกค้ากลับไปได้ครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีการกรอกแบบฟอร์มตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการเก็บอีเวนต์แบบ lead แล้วก็รวมถึงจับยอดสินค้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลผ่าน Conversion API ไปที่ Facebook Pixel ของเรานะครับ เราก็จะได้รับข้อมูลที่ตรงนะครับ แล้วก็ครบถ้วนไม่ผ่านการปิดกั้นของ iOS 14.5 ครับ